ในปัจจุบันนะคะ ทุกคนคงสนใจในเรื่องที่เราจะพัฒนาตัวเอง ให้ดูเด็กลง ให้อ่อนเยาว์ลง และศาสตร์ในการธรรมชาติบำบัดก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราเอง ในคลินิกหมอเนี่ยค่ะ เราได้ทดลองแล้วก็ใช้ธรรมชาติบำบัดเพื่อมา merge กับแผนปัจจุบันของเรา ลดการใช้ antibiotic ลง ลดการใช้ต่างๆลง ศาสตร์หนึ่งค่ะที่หมอนกสนใจและสนใจมากก็คือศาสตร์ของ energy จนวันหนึ่งมาเจอเตียงเตียงหนึ่งค่ะ สมัยนั้นเขาก็จะมีแค่หินหยกดำกับหินหยกขาว แต่เตียงรุ่นที่หมอซื้อเนี่ยมันจะมีเจ็ดสีค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเจ็ดจักระศาสตร์จักระนี่ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งค่ะ แต่ละจักระเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ แล้วเรารู้สึกว่าพอเรามานอนเองสัก สองสาม เดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีเราเห็นผลณวันนี้เราจึงใช้เตียงอันนี้ค่ะมาควบคู่กับคนไข้ในการรักษาในคลินิกเราค่ะจักระคืออะไรมันเป็นศาสตร์ของพลังงานค่ะ ถ้าเทียบกับศาสตร์จีนมันก็จะเป็นชี่ลมปราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะจักระที่หนึ่งนะคะคือรูทจักระค่ะรูทจักระเนี่ยมันเป็นจักระที่อยู่บริเวณปลายประสาทปลายกระดูกสันหลังพูดง่ายๆก็คือบริเวณก้นกบนะคะ ตรงนั้นมันก็จะควบคู่กับต่อมลูกหมากอวัยวะเพศ ระบบขับถ่ายต่างๆค่ะ ถ้าเราเสริมจักระตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยอวัยวะต่างๆบริเวณนั้นจะทำงานได้ดีขึ้นค่ะจักระที่สองนะคะ sacral จักระ sacral เนี่ยก็คือตรงบริเวณท้องน้อยของเราค่ะจักระตรงนี้มันจะเกี่ยวกับระบบมดลูก ตับอ่อน ไต ม้าม แล้วก็จะควบไปถึงตับบางส่วนค่ะ อันนี้ก็จะไปเสริมพลังตรงนั้นทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเราทำงานได้ดีขึ้นและมี energy ที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปจักระที่สามนะคะ solar plexus ค่ะ มันจะอยู่ตรงบริเวณสะดือ เขาจะแทนด้วยสีเหลือง แสงสีเหลืองหรืออะไรที่สีเหลืองค่ะ มันจะเป็นเกี่ยวกับกระเพาะตับบางส่วน มันจะช่วยการทำงานของกระเพาะอาหารลำไส้ต่างๆของเราเนี่ยทำงานอย่างเป็นระบบและดีขึ้น จักระที่สี่นะคะ เป็นจักระสีเขียวค่ะ เราเรียกว่า heart จักระ มันก็จะทำให้เรามีพลังในการเสียสละ มีพลังที่จะพูด มีพลังบวก มีพลังที่จะคิด มีพลังที่จิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีพลังแห่งความรัก ถ้าหัวใจและปอดเราดีเนี่ย ก็จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะจักระที่ห้านะคะ throat จักระ throat จักระก็คือบริเวณตรงกลางลำคอเนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวกับการพูดการจา ต่อมไทรอยด์ต่างๆ ทำงานดีขึ้น ปาก ลิ้น หน้ามือ ไหล่ การพูดสื่อสารของเราเนี่ยค่ะ จะสามารถ เราสามารถพูดแล้วก็สื่อสารและเรียบเรียงคำพูด และใช้ทัศนะในการพูดได้ดีขึ้น และไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับอวัยวะ ลำคอหรือต่อมไทรอยด์ต่างๆ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับโรคที่เราเป็น อันนี้ค่ะ ถ้าเราเสริม energy นะตรงเนี้ย มันก็จะทำให้ต่อมไทรอยด์ของเรานะมีการมีระบบการทำงานและมีพลังงานที่ดีขึ้นค่ะ จักระต่อไปนะคะ เป็น third eye นะคะ ตาที่สามจะอยู่บริเวณกลางหน้าผาก เขาเรียกว่าเป็นดวงตาแห่งปัญญาค่ะ มันจะเสริมเรื่องต่อม pineal gland หรือ pituitary gland เวลาเราเครียดเนี่ยค่ะ pituitary เขาจะหลั่งฮอร์โมนออกมาค่ะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ต่อม pituitary gland น่ะแข็งแรง เขาสามารถที่จะควบคุมความเครียดระดับความเครียดได้ เขาสามารถที่จะควบคุมระดับฮอร์โมนในร่างกายเราได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเราจะมีวิธีกำจัดความเครียดของเราเองโดยธรรมชาติค่ะ แล้วความเครียดเนี่ยมันก็จะไม่สืบเนื่องต่อการที่จะเป็นโรคมะเร็งในอนาคต เพราะมะเร็งในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากโรคนี้ จักระสุดท้ายนะคะ คราวจักระเป็นจักระที่อยู่กลางกระหม่อมค่ะ เชื่อมต่อกับจักรวาล อันเนี้ยมันก็จะเกี่ยวกับสมองส่วนกลาง การตระหนักรู้ตนเอง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เนี่ยค่ะ มันเป็นพลังอันหนึ่งที่ควบคุมพวกเราอยู่ เขาเรียกว่าเป็นพลังของจักรวาล และร่างกายเรามันก็จะมีกระหม่อมตรงนี้เพื่อสื่อสารกับจักรวาล เพื่อดูว่าอวัยวะอันไหนจะสื่ออันไหน จะไปอันไหน จะเติบโตเป็นอะไร ถ้าพลังงานตรงนี้เราเข้มแข็ง มันจะสามารถควบคุมการเกิดโรคในร่างกายคุณได้ ถ้าคุณตระหนักรู้ และคุณอยู่ร่วมกับมันได้ และคุณมีจิตใจที่ผ่องใส มันจะทำให้โรคต่างๆ และภูมิต้านทานต่างๆในร่างกายของคุณเนี่ยทำงานได้ดีและเป็นระบบมากขึ้นค่ะ